<coughs> เหตุที่เบาหัว ยังไม่พอมันจะเบาตัวด้วย แล้วก็จะหายใจโล่งเบาหัวโล่ง เบาตัวสบายมากนี่เป็นต้นโอเคไหมครับ สิ่งนั้นก็คือ เสียงลุง มันเป็นพลังงานที่ว่านี้คือพลังงานที่บริสุทธิ์มันมาจากตัวของลุงเอง ลุงหงอก Pure Energy จำนะครับภาษานี้ถ้าอยากจะจำนะ มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษ21ที่นำมาให้เยียวยารักษากันและกัน นั้นคำตอบว่าทำไม ผมบอกว่าเอาผลลัพธ์ไปเลย นี่นะของมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม เอ้ยดีจังเลย เฮ้ยดีจังวะ นั่นแหละครับ เอาตรงนี้ไปใช้ได้เลยครับเอาผลลัพธ์ได้เลยมันไวครับท่าน ถ้าอาลุงอธิบาย มันก็ไปหลายโค้งหลายแขวเหลือเกิน ระยะนี้ ขอฝากไว้ขอให้ท่านได้รับก็พอแล้ว มันมีวันอธิบาย จะเป็นห้องหับใหญ่ๆโตๆแล้วครับ ปกติลุงหงอกก็บรรยายทุกๆเดือน ต้นเดือนวันอาทิตย์แรกของเดือน ที่ไม่ได้ทำพวกนี้มาตั้ง2 ปีแล้วเพราะว่าไอ้เจ้าควายขวิดมันเล่นงานเนี่ยนะโอเคไหมครับ มันก็ได้โอกาสดีเหมือนกันนะ บ้านท่านบ้านใครก็ตามเยียวยารักษากันและกันเนี่ย มันก็ทำให้ลุงเนี่ยได้มีศักยภาพในส่วนตัว รักษาผู้คนได้อย่างมากมายก่ายกอง บ้านท่านบ้านผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยเนี่ย เราก็มาได้องค์ความรู้ในรูปแบบในการที่นำไปใช้ใน อนาคตหรือแม้แต่ปัจจุบันขณะนี้ไหม มันหมด ยุคกินทาฉีดแล้วผมว่านะมันไปต่อไม่ได้มัน expire แล้วจ้า ของใหม่ก็เลยมาช่วยกันนั่นเองครับ นะทั้งหมดอยู่ในตัวของท่านนะที่ว่าเนี่ย ตัวท่านก็มีพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย แต่ลุงมันมีเยอะลุงมันมีถึง 100% เกินอีกต่างหากเนี่ย นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มาที่ไปแต่ว่าโล่งโปร่งและเบาสบายโอเคนะขอให้ รู้สึกอย่างนี้ หรือในบอกว่ามันเปลี่ยนความรู้สึกอย่างง่ายดาย เมื่อเปลี่ยนความรู้สึกจะเกิดความนึกคิดกันใหม่ จะคิดของใหม่ๆได้ ในหนึ่งบอกว่านั่นคือจะได้ปัญญา ฟังให้ดีเสียงปิ้ง จะเกิดปัญญา ปัญญาคือคิดของใหม่ได้นั่นเองครับท่าน นั่นนะมันจะช่วยด้านการส่งเสริมการอาชีพด้วยนะ เรี่ยวแรงแข็งขันอาชีพดี นั่นแหละครับคือสิ่งที่จะได้ส่วนลุง เอวังเนาะ <laughs>